สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเด็กชายสหรัฐ เพ็งพลา
ดิฉันเด็กหญิงพลอยจุฑา ปิ่นสุวรรณสกุลเลขที่สิบ
ดิฉันเด็กหญิงอนัญญา แนวโสภาเลขที่หกค่ะ
วันนี้พวกเรามานำเสนอรายงานหัวข้อ การพูดในสถานการณ์หรือในโอกาสต่างๆ
หรือโอกาสต่างๆ
เสนอครูทิติมาเสือหนู จัดทำโดยเด็กหญิงอนัญญาแนวโสภาเลขที่หกนายผลิตเวชอรุณเลขที่สิบสี่นายธนิสร พรมท้าวเลขที่ยี่สิบเด็กหญิงพลอยจุฑา ปิ่นสุวรรณ์สกุลเลขที่ยี่สิบเอ็ดเด็กชายชนุตร์ ศรีนรคุตเลขที่ยี่สิบห้าเด็กชายธรรมสร พระชนะเลขที่ยี่สิบหกเด็กชายสหรัฐ เพ็งพลาเลขที่สามสิบเอ็ดชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาภาษาไทยภาคเรียนที่สองปีการศึกษาสองห้าหกหก โรงเรียนผู้ศึกษาวิทยาครูไทยอนุเคราะห์
คำนำนะคะรายงานฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโดยมีจุดประสงค์เพื่อศึกษาหาความรู้ที่ได้จากการพูดในสถานการณ์ต่างๆหรือเรื่องหรือในโอกาสต่างๆจุดประสงค์ในการเขียนรายงานใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันในการ การพูดเป็นสิ่งสำคัญซึ่งหลักการในเนื้อหาจะมีความแตกต่างกันไปตามโอกาสในการพูดผู้ควรทำความควรทำความเข้าใจในสถานการณ์หรือโอกาสที่ต้องพูดเพื่อเลือกวิธีการพูดเตรียมใช้ภาษาสื่อประกอบการพูดตลอดมารยาทในการพูด เพื่อให้สามารถพูดได้ตามที่ต้องการจะสื่อ และสิ่งที่ต้องการ ได้อย่างครบถ้วนและชัดเจน เหมาะสมกับโอกาส รายงานเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเสนอ งานจากการค้นคว้าการอภิปรายการโต้วาทีการยอวาทีและการพูดโน้มน้าวมารยาทในการพูดและการฟังการดู ได้การได้ศึกษาอย่างเข้าใจเพื่อ จะได้ประโยชน์จาก ได้ประโยชน์ในการพูดในสถานการณ์ต่างๆผู้จัดทำหวังว่ารายงานเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านและคุณครูนักเรียนที่กำลังหาข้อมูลเรื่องนี้ หากมีข้อนำเสนอผู้ข้อผิดพลาดประการใดผู้จัดทำขอรับไว้และขออภัยณที่นี้
บทที่หนึ่งการพูดในสถานการณ์หรือโอกาสต่างๆวัตถุประสงค์ของการพูดในสถานการณ์หรือโอกาสต่างๆการพูดเป็นการส่งสารที่มีความสำคัญอย่างมากในชีวิตประจำวันซึ่งหลักการและเนื้อหาจะมีความแตกต่างกันไปตามโอกาสของการพูดผู้พูดจึงควรทำความเข้าใจสถานการณ์หรือโอกาสที่ต้องพูดเพื่อเลือกวิธีการพูดเตรียมการใช้ภาษาสื่อประกอบการพูดตลอดจนถึงศึกษามารยาทในการพูดเพื่อให้สามารถพูดได้ตามที่ต้องการสื่อได้อย่างครบถ้วนชัดเจนและเหมาะสมกับโอกาส
ความหมายของการพูดในสถานการณ์ต่างๆหรือโอกาสต่างๆหมายถึงการพูดในสถานการณ์หรือโอกาสต่างๆเป็นการพูดที่เห็นได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันการพูดในลักษณะนี้จะมีจุดมุ่งหมายที่หลากหลายเช่นการพูดนำเสนอรายงานจากการศึกษาค้นคว้าการอภิปรายการโต้วาทีหรือการยอวาทีการพูดโน้มน้าว ความหมายดังกล่าวสรุปได้ว่าการพูดในสถานการณ์หรือโอกาสต่างๆหมายถึงการพูดในเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง
การพูดนำเสนอรายงานจากการศึกษาค้นคว้าการพูดนำเสนอจากรายงานการ ศึกษา ค้นคว้าเป็นรายงานที่สาระสำคัญที่ต้องศึกษาค้นคว้ามาแล้ว มาเสนอแก่ที่ประชุมในลักษณะการสื่อสาร สองทางกล่าวคือ ผู้ศึกษาค้นคว้าได้สื่อสารกับผู้สนใจโดยตรง เป็นการเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัย อันเป็นประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่าย ในการเสนอผลงานการศึกษาค้นคว้าที่ดีนอกจากต้องอาศัยความเข้าใจข้อมูลอย่าง ถ่องแท้ ของผู้ศึกษาแล้ว แต่ต้องรู้จักใช้สื่ออื่นเช่นภาพประกอบ โดยแสดงหัวข้อสำคัญให้อยู่ในรูปแบบรูปธรรมเพื่อให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจวิเคราะห์ตามได้อย่างไม่สับสน
การอภิปราย การอภิปรายหมายถึงการพูดในที่ประชุมซึ่งจัดไว้เฉพาะเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันในประเด็นใดประเด็นหนึ่ง ซึ่งมีหัวข้อและประเด็นซักถามกำหนดไว้อย่างชัดเจน โดยทุกฝ่ายต่างนำเสนอหลักการและเหตุผลของตน แล้วถกเถียงกันเพื่อหาข้อยุติแบ่งออกเป็นสองลักษณะได้แก่ การอภิปรายรายแบบบุคคล คือทุกคนในที่ชุมนุมนั้นมีโอกาสแสดงความคิดเห็นของตนในที่ชุมนุมดังกล่าว ก็มีโอกาสได้สนับสนุนหรือโต้แย้งภายใต้ข้อจำกัดของเวลา อย่างที่สองการอภิปรายแบบคณะ คือคัดเลือกกลุ่มบุคคลเป็นตัวแทนในการอภิปรายแต่ภายหลังเสร็จสิ้นการอภิปรายผู้ที่พูด การพูดต่อไปค่ะ ผู้ที่ถูกพาดพิงในที่ชุมนุมก็มีสิทธิ์ตอบคำคำถามเสนอแนะหรือโต้แย้ง
โต้วาทีและการยอวาทีการโต้วาทีหมายถึงการใช้เหตุผลสนับสนุนประเด็นใดประเด็นหนึ่งตลอดจนคัดค้านประเด็นตรงข้ามให้ตรงไปอย่างตรงไปตรงมาส่วนการยอวาทีเป็นการตรงข้ามกันกล่าวถึง คือการแทรกมันไม่เป็นสนับสนุนประเด็นใดประเด็นหนึ่งเพราะว่าจริงแล้วการเสียดสีเป็นการเสียดสีให้ประเด็นนั้นมีน้ำหนักแต่สมเหตุสมผลน้อยกว่าประเด็นตรงข้ามซึ่งฝ่ายตัวเองทำเสมือนว่าไม่สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการโต้วาทีหรือการยอวาทีย่อมมี ย่อมต้องมีการกำหนดญัตติซึ่งต้องมีลักษณะเป็นเรื่องราวพูดตรงข้ามมีน้ำหนักข้อดีข้อเสียเท่าๆกันและยังสามารถหาข้อมูลข้อสรุปที่แน่นอนได้โดยมากมักตั้งชื่อญัตติในลักษณะคำคล้องจองเพื่อให้น่าสนใจ
การพูดโน้มน้าว การพูดโน้มน้าวหมายถึง การใช้เหตุผลและวาทศิลป์ให้ผู้ฟังซึ่งอาจมีไม่มีความคิดเห็น หรือมีความคิดเห็นตรงกันข้าม กลาย กลายมารู้สึกเห็นด้วยกับผู้พูด การพูดโน้มน้าวจึงไม่ใช่การใช้เหตุผลเพื่อหักล้าง หากแต่เป็นการใช้คำพูด ตลอดจนลีลาท่าทางน้ำเสียง เพื่อให้ผู้ฟังคล้อยตาม เช่น การโฆษณา การเกลี้ยกล่อม สรุปสาระสำคัญ การพูดเป็นการพูดเป็นการสื่อสารที่สำคัญรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอ การใช้เหตุผล การโน้มน้าว ใจ ดังนั้นควรเลือกวิธีการพูดประกอบการพูดโดยจนตลอดจนลีลาและน้ำเสียง ให้เหมาะสมแก่การพูดแต่ละประเภทยิ่งกว่านั้นทั้งผู้พูดและผู้ฟังพึงต้องมีมารยาทในการ มีมารยาทเพื่อป้องกันความขัดแย้ง
ครับ
ขอบคุณค่ะ